สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแอมค่ะ แอมได้ทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แอมเช่าห้องอยู่คนเดียวค่ะ เพราะแอมยังเป็นโสด ยังไม่ได้แต่งงานเลย ทุกๆวัน แอมจะแต่งตัวออกไปทำงาน แปดโมงเช้า เลิกมาก็ห้าโมงเย็นค่ะ แอมไม่ค่อยทำโอทีหรอกค่ะ เพราะว่าแอมไม่ค่อยสบายช่วงนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ แอมลุกขึ้นแต่เช้า อาบน้ำ แต่งตัว เตรียมไปทำงาน แอมไม่ทานข้าวเช้าหรอกค่ะ กินกาแฟแก้วเดียวก็อยู่ได้แล้วถึงเที่ยง อยู่ที่บริษัทของแอมนั้น มีผู้ชายหลายคนเหมือนกันที่มาจีบแอม แต่แอมคิดว่า แอมอยู่คนเดียวแบบนี้สบายใจค่ะ บางครั้งก็นึกเหงาอยู่เหมือนกัน แต่ก็คิดว่าอยู่คนเดียวแบบนี้สบายใจกว่า แอมยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวหรอกค่ะ แอมนั่งรถออกไปทำงาน พอไปถึงที่บริษัทแล้ว หัวหน้าก็เรียกให้เข้าไปพบ ไม่รู้เพราะเหตุอันใด แอมคิดว่า แอมก็ไม่ทำความผิดนี่นา พอแอมเข้าไปพบหัวหน้า หัวหน้าของแอมเป็นผู้ชายค่ะ เออ สวัสดีค่ะหัวหน้า สวัสดีครับ หัวหน้ามีอะไรจะใช้แอมเหรอคะ ช่วงนี้ผมไม่เห็นคุณทำโอทีเลยนี่ เออ แอมไม่ค่อยสบายค่ะหัวหน้า อ้าว แล้วเงินเธอพอใช้เหรอ ก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าจะทำไงได้ล่ะคะ สุขภาพไม่ดีก็ต้องรักษาไว้ก่อน แอมบอกกับหัวหน้าไป แล้วเธออยากทำงานเบาๆไหม แบบว่าเอากลับไปทำที่บ้านน่ะ มีเหรอคะหัวหน้า มีสิ นี่ไง เธออ่านดูสิ เธอสนใจไหม เธอจะได้มีรายได้พิเศษไงล่ะ พอแอมมาอ่านดูแล้ว แอมรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ แค่ทำงานแค่นี้เองคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นั่งทำที่บ้านก็ได้ ค่ะหัวหน้า แอมรับค่ะ ดีมาก เพราะผมไม่ไว้ใจคนอื่น คุณเป็นคนทำงานเก่ง ผมก็เลยเสนอให้คุณก่อน ถ้าเผื่อคุณไม่รับ ผมคิดว่าค่อยเสนอให้คนอื่นก็แล้วกัน แต่นี่เมื่อคุณรับแล้ว ผมก็วางใจนะ ผมเชื่อฝีมือคุณ ขอบคุณมากค่ะหัวหน้า ที่ไว้ใจแอม งั้นเธอไปทำงานเถอะ ตอนเลิกงานค่อยมารับ เอาของกลับไปทำที่บ้าน ค่ะ จากนั้นแอมก็ไปทำหน้าที่ของเธอตามปกติ พนักงานคนอื่นนั้น อิจฉาแอมกันทั้งนั้น เพราะเธอเป็นคนทำงานเก่ง แต่แอมนั้นไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรอก เธอคิดว่า เธออยู่แบบนี้สบายใจกว่า พวกนั้นก็พากันซุบซิบนินทา หาว่าเธอ ให้ท่าหัวหน้าบ้าง เพราะเธอยังไม่ได้แต่งงาน แต่แอมก็ไม่ได้สนใจหรอก คนอื่นจะพูดยังไงก็ช่าง แอมไม่ได้เป็นอะไร เราบริสุทธิ์ใจซะอย่าง ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา แอมนึกในใจ ทำงานจนถึงห้าโมงเย็นแล้วก็เป็นเวลาเลิกงาน แอมเข้าไปพบหัวหน้าอีกตามที่เขาบอก แอมรับแฟ้มจากหัวหน้า แล้วหัวหน้าก็บอกแอมว่า คุณแอมครับ แล้วคุณอยู่ห้องคนเดียวเหรอครับ ใช่ค่ะ หัวหน้าถามทำไมเหรอคะ เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่เป็นห่วงลูกน้อง อันที่จริงแล้ว แอมรู้ดีว่า หัวหน้าคนนี้ พอใจในตัวเธอ แต่เธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ เพราะเธอคิดว่า เธอไม่อาจเอื้อม ที่จะเป็นแฟนของหัวหน้าหรอก แอมเคยได้ยินประวัติหัวหน้า ว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้ว แต่เขาก็เลิกกับภรรยาของเขา ตอนนี้เขาก็ยังเป็นโสดอยู่ เขาเองก็ไม่ได้จีบแอมเป็นทางการหรอก แค่เขาส่งสายตา บางคำพูด แอมรู้ดีว่า เขาคงจะอยากจีบแอมนั่นแหละ แต่แอมแกล้งทำเป็นไม่รู้ เขาก็เลยไม่กล้า แอมรับแฟ้มงานจากหัวหน้า เอากลับไปทำที่บ้าน ตอนนี้เธอมาถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอแล้ว เธอกำลังจะก้าวขึ้นไป บนห้องของเธอที่อยู่ชั้นสอง ก็พอดี มีพวกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พากันแซวเธอ เพราะพวกเขารู้ดีว่า แอมอยู่ห้องคนเดียว ไม่มีสามี นี่ น้องสาว วันนี้แต่งตัวสวยนะ แอมมองหน้าพวกนั้น พวกขี้ยากันทั้งนั้น แอมรู้ดีว่า ถ้าไปต่อปากต่อคำพวกเขา ก็คงจะไปกันใหญ่ แอมเลยเลือกที่จะเงียบ แน่ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย แหม ยิงยโสโอหัง คิดว่าตัวเองสวยละสิ ผู้ชายคนหนึ่งพูด แอมพยายามไม่ฟังเขาพูด แล้วเธอก็เดินเลี่ยงไป จะรีบไปไหนเลยน้องสาว คุยกับพวกพี่ก่อนสิ พวกหนุ่มๆพวกนั้น พากันยืนกั้นหน้าเธอเอาไว้ แอมพยายามรวบรวมสติ แล้วก็บอกกับพวกเขาไปว่า หลบฉันนะคะ ฉันจะเข้าห้อง จะรีบเข้าไปทำไมกันล่ะ ห้องก็เคยอยู่ทุกวัน คุยกับพวกพี่ก่อนสิ ฉันไม่มีเวลาจะคุยกับพวกคุณหรอกนะคะ ฉันจะทำงาน ทำงาน ทำงานอะไรกัน เธอเพิ่งเลิกงานไม่ใช่เหรอ จะทำงานอะไรอีก งานของฉันไม่เกี่ยวกับพวกคุณหรอกค่ะ แอมบอกกับพวกเขาไป ในใจเธอก็นึกกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะพวกเขาล้วนแต่กากันกันทั้งนั้น แต่ใจหนึ่งถ้ากลัวพวกเขามากเกินไป พวกเขาก็ยิ่งได้ใจ เธอก็เลยต้องพูดบ้าง แหม ปากเก่งนะ เดี๋ยวเธอจะได้ตบกับปากพวกพี่ แอมถอนหายใจ แล้วเดินเลี่ยงไปทางอื่น ผู้ชายคนหนึ่งเดินขยับตาม อย่ารีบไปไหนน้องสาว คนหนึ่งเอามือจับแขนของแอมไว้ อีกคนหนึ่งก็จับข้างหนึ่ง แอมตกใจมาก หยุดนะคะ นี่พวกคุณจะทำอะไร ก็จะพาน้องสาว ไปกินขนมที่ห้องพวกพี่ไงล่ะ ขนมพวกพี่ มีแต่ขนมอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะ เธอหิวไหม ไม่ค่ะ ปล่อยฉันนะคะ ฉันจะกลับห้อง แอมมองซ้ายมองขวา ก็ไม่มีคนเดินมาเลย พวกเขาเข้าห้องกันหมดแล้ว รปภที่เฝ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้หายหัวไปไหน แอมอยากตะโกนดังๆ แต่ว่าเกรงใจพวกห้องข้างๆ แต่พวกเขาก็ไม่หยุด ไปน้องสาว เข้าห้องกับพวกพี่ก่อน ห้องเธออยู่แค่นี้เอง อย่ารีบไปไหน ผู้ชายสามสี่คน พากันจับตัวแอมเอาไว้ แอมตกใจ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจตะโกนให้คนช่วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันโดนรังแกค่ะ ใครจะมาช่วยเธอล่ะ ไม่มีทางซะหรอก พวกเขาพากันดึงแอมเข้าไปในห้อง แอมดันประตูเอาไว้ไม่ยอมเข้าห้องกับพวกเขา เธอดิ้นไปดิ้นมา หยุดนะ แอมหันหน้ามาทันทีเมื่อได้ยินเสียงเรียกอยู่ข้างหลัง หัวหน้าคะ ช่วยแอมด้วยค่ะ แอมดีใจมากเมื่อเห็นหัวหน้าของเธอโผล่มา ได้ทันเวลาพอดี พวกนี้รังแกแอมค่ะ นี่ คุณอย่าเสือกเลยนะ เรื่องของผัวเมียเขา ผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา เปล่านะคะหัวหน้า แอมไม่รู้จักพวกนี้ค่ะ นี่พวกแก หลบไปซะ ถ้าไม่อยากเก็บตัว ฉันนี่แหละ คือสามีตัวจริงของผู้หญิงคนนี้ หัวหน้าของแอมตัดสินใจพูดออกไป แอมเองก็อึ้งในคำพูดของหัวหน้า แต่แอมคิดว่า หัวหน้าคงจะช่วยเธอแหละ ถึงได้พูดแบบนั้น ใช่ค่ะ ช่วยแอมด้วยค่ะ ไป หลบไปซะ ถ้าพวกแกไม่อยากโดนตำรวจจับ พอพูดจบ หัวหน้าของแอมก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบโทรศัพท์มือถือกำลังจะโทรหาตำรวจ พวกนั้นก็เลยพากันเดินหนี คุณแอมเป็นไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้า หัวหน้ามาได้ทันเวลาพอดีค่ะ เอ แล้วทำไมหัวหน้า ถึงมาที่ห้องของแอมล่ะคะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าแอมอยู่บนนี้ ผมคิดยังไงไม่รู้ ผมขับรถตามหลังคุณมา ผมสังหรณ์ใจ ผมก็เลยถามคนข้างล่าง ว่าห้องของคุณน่ะอยู่ข้างบน ก็พอดีผมได้ยินเสียง คนเรียกให้ช่วย ผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นมานี่แหละครับ ขอบคุณหัวหน้ามากๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ไป ผมจะพาคุณเดินไปส่งที่ห้อง จากนั้นแอมก็พาหัวหน้าไปที่ห้องของเธอ ห้องของแอมนั้นก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่หรอก แต่เธอจัดบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก หัวหน้าคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ กาแฟสักแก้วไหมคะ ก็ดีครับ จากนั้นแอมก็ไปชงกาแฟมาให้กับหัวหน้าของเธอ เออ คุณแอมครับ คุณอยู่ที่นี่ คุณไม่กลัวเหรอครับ ก็กลัวค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ระวังตัวเอาเองค่ะ เมื่อก่อนพวกเขาก็เคยแอบมองแอมอยู่ แต่แอมก็ไม่สนใจ พอมาวันนี้ เขาก็จู่โจมเลย ผมว่าคุณน่าจะย้ายออกจากที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่คงอันตรายน่าดู เพราะคุณเป็นผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว แอมไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ตรงไหนล่ะค่ะ อีกอย่าง การย้ายห้อง มันก็ต้องใช้เงิน เอางี้ไหมล่ะครับ เดี๋ยววันหยุดเนี่ย คือพรุ่งนี้แหละ คุณย้ายห้องเลย เดี๋ยวผมน่ะจะเอารถมาขนของให้กับคุณเอง แล้วแอมจะย้ายไปอยู่ที่ตรงไหนล่ะคะหัวหน้า ยังไม่หาที่ย้ายเลย คุณรังเกียจผมหรือเปล่าล่ะ คุณไปอยู่ที่บ้านผมไหม เออ จะดีเหรอคะ ดีสิ คุณไม่ต้องเสียค่าเช่าห้องหรอก บ้านผมมีหลายห้อง ผมให้คุณอยู่ฟรี ว่าแต่ คุณรังเกียจผมหรือเปล่า หรือว่าอายชาวบ้านหรือเปล่าเท่านั้นแหละ แอมกำลังนิ่งคิด ถ้าคุณรังเกียจผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะหาห้องเช่าที่อื่นให้คุณอยู่ อ๋อ ไม่ค่ะหัวหน้า แอมไม่ได้รังเกียจหัวหน้าเลยนะคะ แต่แอมคิดว่า เดี๋ยวคนก็จะพูดหรือเปล่าล่ะคะ หัวหน้าก็อยู่คนเดียว ส่วนแอมก็เป็นผู้หญิง ก็นั่นแหละ ผมถึงคิดว่า คุณจะไม่กล้าอยู่บ้านของผม แต่ผมสัญญา ผมรับรองว่า ผมจะไม่ทำอะไรคุณเด็ดขาด ถึงแม้ว่า ผมจะแอบชอบคุณก็ตาม พอแอมได้ยินเช่นนั้น แอมก็เงยหน้าขึ้นสบตาหัวหน้าของเธอทันที อันที่จริงแล้ว แอมรู้ดีว่า อยู่ตัวคนเดียวนั้นมันอันตรายแค่ไหน และอีกอย่าง หัวหน้าของเธอนั้น เขาก็เป็นคนดี ช่วยเหลือเธอมาตลอด ตั้งแต่รู้จักเขามา แต่แอม ก็ยังไม่อยากจะคิดเรื่องความรัก แต่พอมาเจอเรื่องแบบนี้ แอมรู้สึกว่า แอมต้องการคนอยู่เคียงข้างแล้วล่ะ มันจะได้ไม่ต้องกลัวพวกคนอื่น จากนั้นแอมก็เลยตัดสินใจบอกหัวหน้าไปว่า ตกลงค่ะหัวหน้า แอมจะมาอยู่ที่นี่กับหัวหน้าค่ะ ยิ่งเลยครับแอม ผมดีใจที่สุดเลย ผมไม่คิดเลยว่า คุณจะกล้ามาอยู่กับผม ก็หัวหน้าช่วยเหลือแอมนี่คะ ครับ ผมบอกแล้วไง ว่าผมชอบคุณ แต่คุณไม่ให้โอกาสผมต่างหากล่ะ ต่อไปนี้ ผมจะดูแลคุณเองนะ จะไม่ให้ใครมารังแกคุณได้ ตกลงไหม แอมยิ้มให้กับหัวหน้าของเธอ เธอรู้สึกว่า เธออบอุ่น เธอมีหัวหน้าอยู่ใกล้ๆเธอ เธอไม่หวาดกลัวสิ่งใดเลย แต่คืนนี้ คุณจะกล้านอนคนเดียวเหรอแอม แอมก็กลัวเหมือนกันละค่ะ ถ้างั้น ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนคุณนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้ว ผมก็จะช่วยคุณย้ายห้องทันที ผมรับรองว่า ผมไม่ทำอะไรคุณเด็ดขาด ด้วยสัญญาลูกผู้ชาย โอเคค่ะหัวหน้า จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็อยู่ในห้องด้วยกัน แอมปูที่นอนให้กับหัวหน้าของเธอ พวกเขานอนอยู่ใกล้ๆกัน ได้แต่มองตากัน จริงๆแล้ว หัวหน้า อยากจะโอบกอดแอมซะเหลือเกิน แต่เขาก็ไม่กล้า อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า เขาคิดในใจ พอถึงตอนเช้า พวกเขาก็นอนอยู่แบบนั้น หัวหน้าของแอมเป็นสุภาพบุรุษมาก เขาทำได้ตามสัญญา ไม่ได้แตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียว แอมคิดในใจว่า เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น เธอพร้อมแล้วล่ะ ที่จะไปอยู่กับเขา ทั้งสองลุกขึ้นแต่เช้า เก็บข้าวของ เตรียมขนย้าย ออกจากที่พัก แล้วก็มุ่งหน้าไปที่บ้านหัวหน้าของเธอ พอไปถึงที่บ้านหัวหน้าแล้ว แอมก็รู้สึกสบายใจ โล่งใจ ที่ไม่ต้องหวาดกลัวพวกชายพวกนั้นอีก แอมอยู่ที่บ้านหัวหน้า แอมกับหัวหน้านอนคนละห้อง ทั้งสองไปทำงานพร้อมกัน กลับมาพร้อมกัน เขาเป็นคนสม่ำเสมอ จนแอมไว้วางใจเขา วันนี้พวกเขาเลิกงานมา ทั้งสองสั่งกับข้าวมากินที่บ้าน หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้ว หัวหน้าก็ถามแอมว่า แอมครับ คุณก็มาอยู่กับผมหลายวันแล้ว คุณตัดสินใจได้หรือยังล่ะ แอมยิ้ม เธอรู้ดีว่าหัวหน้าพูดหมายถึงอะไร ตัดสินใจอะไรเหรอคะหัวหน้า ก็ตัดสินใจ ที่จะคบกับผมน่ะสิ ผมรู้นะ ว่าคุณรู้ว่าผมหมายถึงอะไร คุณตอบผมมาสิ ว่าคุณพร้อมหรือยัง ที่จะอยู่บ้านผมในฐานะ แฟนกัน แต่หัวหน้าคะ แอมกลัวค่ะ คุณกลัวอะไรเหรอแอม ผมอยู่กับคุณมาตั้งนานแล้ว คุณก็น่าจะรู้นิสัยผมดี ว่าผมเป็นคนยังไง แอมยิ้ม เธอรู้ว่าเขาเป็นคนดี เธอจึงตัดสินใจบอกกับเขาไปว่า ตกลงค่ะหัวหน้า แอมจะอยู่กับหัวหน้า ในฐานะคนรักค่ะ จริงๆนะครับแอม ผมดีใจที่สุดเลย ที่คุณบอกผมแบบนี้ นับตั้งแต่วันนี้ไป เราเป็นแฟนกันแล้วนะ วันนี้ต้องฉลองให้เต็มที่หน่อย คืนนี้ เราต้องเข้าหอกันนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก ว่าผมจะเอาเปรียบคุณ พรุ่งนี้เราจะไปจดทะเบียนสมรสกันนะ ที่รักของผม แอมยิ้มหวานให้กับเขา เธอซบลงไปบนอกกว้างของหัวหน้าของเธอด้วยความรักและความอบอุ่น หัวหน้าของเธอนั้น โอบกอดแอมเอาไว้ เอามือลูบหัวแอมเบาๆ ในที่สุด เขาก็เอาชนะ ผู้หญิงคนนี้จนได้ แอมเองก็รู้สึกว่า ไม่มีใครคนไหนแล้วที่จะรักและห่วงใยเธอได้มากเท่าหัวหน้าคนนี้เลย และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ